ทำไมดูดวงแม่นเพิ่งเป็นหมอดูไม่ถึงปีเองทำไมถึงมีลูกศิษย์มีลูกดวงเยอะขนาดนี้นะคะแม่ปาสื่อจิตมีคำตอบนะคะส่วนใหญ่นะคะคนที่มาดูดวงกับแม่ปา 80% นะคะเป็นคนที่ ล้วนได้รับการบอกต่อนะคะว่าดูตรงดูแม่นนะคะอันนี้ไม่ใช่ เหตุบังเอิญนะคะที่จะต้องมาทำ อาชีพนี้ที่จะต้องเป็นหมอดูนะคะก่อนหน้าที่แม่ปาจะมาเป็นหมอดูเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูดวงมาก่อนนะคะแล้วก็ มีอาชีพเหมือนบุคคลอื่นทั่วๆไปนะคะล้มลุกคลุกคลานมาในการประกอบธุรกิจในการประกอบอาชีพนะคะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะว่าวันใดวันหนึ่งถ้าชีวิตดีขึ้นนะคะมีโอกาสอยากจะได้ช่วยเหลือผู้คนอันนี้เกิดจากแรงอธิษฐานตอนที่อายุ20กว่านะคะแม่ปาได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมเนื่องจากมีทุกข์นะคะทุกข์ ในวัยอายุ20กว่าก็ไม่มีอะไรมากทุกเรื่องของความรักทุกเรื่องของที่ไม่ได้สมดังใจยังไม่ได้สมความปรารถนา อันนี้ทางธรรมเขาเรียกว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมนะคะก้าวแรกที่เดินไปแล้วเรา ได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์นะคะพอได้ฟังคำสอนเสร็จ เรารู้เลยว่าทำไมเราถึงโง่ขนาดนี้เรื่องแค่นี้ทำไมเราถึงไม่รู้นะคะก็เลยมีความคิดต่อยอดว่าวันใดวันหนึ่ง ชีวิตเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะอยากจะมีสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะให้เขาได้พ้นทุกข์เหมือนเราให้ได้เจอแสงสว่างทางธรรมเหมือนเรานะคะคำอธิษฐานจิตในวันนั้นในวันที่อายุ20กว่า ในวันนี้ผ่านมา30ปีแล้วแม่ปาไม่คิดนะคะว่าจะเป็นจริงนะคะวันนี้แม่ปาได้มีอาสมสำหรับปฏิบัติธรรมได้เป็นหมอดูนะคะ ได้ส่งคนพูดแล้วขนลุกไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่แม่ปาไปมาแล้วนะคะให้เขาได้พบแสงสว่างทางธรรมทุกคนกลับมาล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า ขอบคุณ หมอปาขอบคุณอาจารย์ปาขอบคุณพี่ปาขอบคุณแม่ปาทุกคนพูดเหมือนกันหมดทำให้เขาได้มีโอกาสนะคะได้พบกับแสงสว่างบางคนไม่เคยนั่งสมาธิได้ก็นั่งได้นะคะอันนี้ถือเป็นบุญกุศลถ้าวันนี้แม่ปาเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นหมอดูบอกเขาไปปฏิบัติธรรมก็คงไม่เชื่อแต่วันนี้พอดูดวงเขาแม่นเราบอกเขาเขาเชื่อนะคะ เหตุเกิดในวันนั้นและแม่ปาก็ ก่อนที่จะ คิดถึงคนอื่นคิดถึงลูกตัวเองก่อนนะคะตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะออกจากวัดนะคะขอให้ลูกของตัวเองนะคะได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะคะไม่ได้บอกลูกนะคะไม่ได้ชวนลูกเพราะว่าเด็กวัยรุ่นเราบอกเขาไม่ได้อยู่มาวันหนึ่งนะคะลูกขอไปปฏิบัติธรรม ลูกสาวลูกชายก็มีเหตุนะคะก่อนที่จะบวชนะคะเขามีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่แม่ปาบอกนะคะอันนี้คำอธิษฐานเป็นจริงอย่างน้อยทำให้เขาได้รู้หลักในการดำเนินชีวิตนะคะอันนี้คือปาฏิหาริย์ที่แม่ปาจะบอกก็คือเกิดจากการร้องขอสิ่งดีๆเพื่อคนที่เรารักอันนี้ได้ผลตลอดนะคะ ย้อนกลับไปว่าทำไมถึงดูแม่นนะคะ ตลอด30ปีนะคะพอแม่ปาได้พบแสงสว่างทางธรรมแล้วก็เดินทางธรรมมาตลอดสิ่งเดียวที่ได้ มาแล้วเปลี่ยนความคิดเลยว่า เวลาเกิดเราเกิดคนเดียวตายก็ตายคนเดียวอย่าเอาชีวิตไปผูกติดกับใครหลังจากนั้นมาเราจะไม่มี เขาเรียกอะไรมีสติในการดำรงชีพในการดำรงชีวิตในการครองตนนะคะก็ฝึกปฏิบัติมาเรื่อยๆและมีโอกาสไปศึกษากับพระอาจารย์ในหลายๆที่มองตัวเองเหมือนพระธุดงค์อะค่ะปรารถนาจะได้ไปที่ไหนก็ได้ไปนะคะในระหว่างที่เราทำงานทางโลกด้วยและทางธรรมเราก็ไม่ทิ้งนะคะฝึกปฏิบัติมาหลายๆปีจนสุดท้ายได้มีโอกาสมาเรียน ได้ไปศึกษาของหลวงพ่อจรัญนะคะได้ไปที่วัดเขาสมโพธิได้ไปที่วัดบวรได้ไปอีกหลายวัดจำไม่หมดวัดถ้ำชีวัดเยอะมากที่ไปมานะคะแล้วก็ใช้ แต่ละวัดเขามีดี มีคำสอนมีสิ่งดีๆมาทุกวัดเหมือนทุกวัดดีหมดนะคะล่าสุด ไปศึกษาวิชามโนมยิทธิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะซึ่งเป็นสาขาวัดท่าซุงนะคะได้ศึกษาแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ อาจเขาเรียกอาจจะสำเร็จระดับหนึ่งก็ได้เพราะแม่ปาได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นได้รู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้นะคะได้มีโอกาสเห็นเมืองบางบทเมืองลับแลตามสถานที่ต่างๆอันนี้ที่รู้เพราะว่า จะถามพระอาจารย์หรือแม่ชีจากที่อยู่สถานที่นั้นๆนะคะซึ่งแม่ปาสามารถบอกตรงกับสิ่งที่ท่านเห็นได้นะคะอันนี้แล้วก็บางส่วนเวลาตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหมอดูนะคะเป็นคนธรรมดานะคะแต่ชอบไปปฏิบัติธรรมเดี๋ยวเข้าไปวัดเวลาไปวัดบางทีเรานั่งกรรมฐานอยู่ระหว่างที่พระเทศนะคะ ก็มีความรู้สึกคนที่เดินเข้ามาทำไมเยอะขนาดนี้มาเยอะมากนะคะพอลืมตาขึ้นมาถอนสมาธิก็มีนั่งอยู่แค่คนเดียวก็เลยถามก็ได้รับคำตอบว่าเขาเชิญดวงวิญญาณของบรรพบุรุษเขามาทำบุญด้วยอันนี้ทำให้เรารู้เลยว่าดวงจิตดวงวิญญาณมีกระแสจริงนะคะแต่เราจะมองเห็นหรือไม่เห็นเขาเท่านั้นเองนะคะที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเรียน วิชาดูดวงอย่างเต็มตัวเนี่ยมันเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกนั่นหมายถึง เบื่อความโลภเบื่อความไม่มีสัจจะ เบื่อมนุษย์เบื่ออะไรหลายๆอย่างมันเริ่มอิ่มตัวเพราะว่าหนึ่งลูกเราจบแล้วมีงานทำที่มั่นคงแล้วทั้งสองคนคนโตรับราชการคนเล็กทำงานบริษัทมั่นคงแล้วหนี้สินเราปลดลงแล้ว ถามว่า ช่วงเวลาของการดำเนินชีวิตของเรามาจนถึงทุกวันเนี่ยเรามีผิดศีลบ้างไหมผิดค่ะเขาให้ ครูบาอาจารย์ให้เราได้เรียนรู้หมดเลยศีล5ข้อ ผิดแล้วเราแก้ไขยังไงนะคะเรื่องของทุกข์ของการเป็นหนี้เรื่องของทุกข์จากความรักนะคะเรื่องของการทุกข์จากการติดสุรานะคะแม่ปลาผ่านมาหมดแล้วทุกข้อศีลข้อสุดท้ายที่แม่ปลาผ่านพ้นมาได้คือของการ เลิก สิ่งมึนเมาอันนี้ไม่ได้ว่าติดเป็นนิสัยนะคะแต่ว่าเลิกเด็ดขาดคือสังสรรค์นี่ก็ไม่เอาเลยนะคะคือจบไม่ใช่ว่าคนดื่มเหล้าไม่ดีนะคะแต่ มี บุคคลที่แม่ปลานับถือท่านหนึ่งเขาบอกว่าข้ออื่นน้องปลายังเลิกได้เลยยังทำได้เลยทำไมข้อนี้ถึงทำไม่ได้อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่มาสะท้อนใจก่อนหน้าที่จะ มาเดินทางนี้นะคะ พอเดินทางธรรมเต็มตัวทำให้เรายิ่งช่วงเนี้ย เราจะไม่อยากทานเนื้อสัตว์โดยเองโดยปริยาย ไม่ใช่ว่าตั้งสัจจะอะไรไว้นะคะพอถึงเวลาเราจะไม่อยากทานเอง มันเลยทำให้เราเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ แล้วก็ลดการเบียดเบียนไปเองโดยปริยายครูบาอาจารย์จะสรรให้ค่ะ เหตุเกิดเสร็จแล้วพอมันเริ่มเบื่อหน่ายทางโลกแล้วก็ หมอดูหลายคนนะคะ ทักไว้เป็นคนชอบดูดวง ทักไว้ว่า อนาคตจะได้เป็นหมอดูอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตามันขีดมาแล้วนะคะ ในเมื่อถ้าดวงชะตาขีดมาแล้ว แล้วเราก็เป็นคนชอบดูดวงเลย ก็เลยไปศึกษาวิชาจากหลาย ๆ สถานที่หลาย ๆ อาจารย์ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ แต่ มีความคิดว่าเราไปศึกษาวิชามาแล้วเนี่ย เป็นคนที่ ถ้าจะทำอะไรต้องสุดนะคะ คือไม่ว่าการจะประกอบวิชาชีพไหนก็แล้วแต่เราต้องมี license หมายถึงใบประกอบโรคศิลป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทนายความประกันชีวิตต้องมีค่ะวันแม่ปาก็ไปศึกษาวิชาความรู้นะคะ จาก สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของพิธีกรรมโบราณนะคะ เป็นคนชอบเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของไพ่พุทธประวัตินะคะ ศึกษาที่โรงเรียนโหราศาสตร์ชลบุรีนะคะ แล้วก็ได้รางวัลนะคะ บุคคล ดีเด่นในด้านบำรุง พระพุทธศาสนานะคะ จากสมาคมแห่งหนึ่ง แม่ปาลืมชื่อไปแล้ว อันนี้เป็นเครื่องหมายการันตี ถึงเราเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเครื่องหมายการันตีตัวเรา ว่าสิ่งที่เราเดินทำมาถูกต้องแล้วนะคะ หลังจากนั้น ก็ครั้งแรกนะคะ ในการดูดวง ได้มีโอกาสไปสัมมนา กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเองเป็นผู้จัดการอยู่ที่นั่นนะคะ ทางผอ.ก็เชิญว่าให้เราไปทำพิธีอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเขาเรียกอะไรขวัญและกำลังใจแม่ปาก็เลยเอาวิชาที่เรียนมาจาก สมาคมโหรแห่งประเทศไทยนะคะ มาทำพิธี เขาเรียกว่า พิธีมงคล แล้วก็ในงานนั้นก็เลยบอกว่า ถ้าใครทำบุญจะทอดผ้าป่าที่วัดมณีวงศ์ที่นครนายกนะคะแม่ปาดูดวงให้ฟรี อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการดูดวงฟรีนะคะ แล้ววันนั้นได้ยอดผ้าป่าอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท ก็มาดูออนไลน์ย้อนหลังให้ครบทุกคนประมาณเกือบ30 คนนะคะ อันนั้นคือการเปิดตัวครั้งแรกในการดูดวง แล้วก็เริ่มดูดวงปากต่อปากปากต่อปากคนในพื้นที่จนทุกวันนี้ ถึงบอกว่า 80% ในการบอกต่อนะคะ แม่นไม่แม่นยังไงก็ลองไปถามลูกดวงเก่าแม่ปาจะใช้ศาสตร์แบบนี้ค่ะ เปิด9ใบแรกนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะ9ใบแรกไม่ต้องถามนะคะครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรเทวดาอยากบอกอะไรจะมาบอกผ่าน9ใบนี้ ถ้า9ใบแรกไม่ตรงแม่ปาไม่คิดเงินนะคะ ถือว่าครูบาอาจารย์ไม่อนุญาตตั้งแต่ดูมาก็ยังไม่มีใครไม่ตรงนะคะ อันนี้มาพูดไม่ได้มาอวยยศตัวเองนะคะ เกิดจากทุกอย่างเกิดจากการเปลี่ยนปฏิบัติ ถ้าวันนี้แม่ปาเป็นคนธรรมดา มาบอกให้คุณไปปฏิบัติธรรมมาบอกให้คุณทำความดีให้คุณทำนู่นทำนี่บางคนไม่เชื่อแต่พอเป็นหมอดูเราดูแม่นดูตรงเราบอกเขาเขาเชื่อเขาปฏิบัติตามนะคะสิ่งที่แม่ปาเพียรปฏิบัติมาแล้วต้องการที่จะช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์วันนี้ได้ทำแล้วตามที่คิดที่ปรารถนาแต่ไม่ได้มาในรูปแบบของการเป็นแม่ชีหรือเป็นผู้นำทางศาสนาแต่มาเป็นผู้นำในเรื่องของทางจิตวิญญาณดีกว่าในที่นี้หมายถึงเราสามารถบอกกล่าวในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นเพราะเวลาเปิดไพ่บอกเลยว่า สิ่งภาพที่แม่ปาเห็นมันจะมาก่อนไพ่แค่มาสนับสนุนสิ่งที่เห็นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการดูดวงถึงได้แม่นนะคะ มันสอดคล้องกันระหว่างภาพที่เห็นในมโนมยิทธินะคะกับไพ่ที่จะเปิดนะคะก็ สำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกับแม่ปาคงได้มีโอกาสเกื้อกูลกันได้ดู